สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามาย่างปลาสาเกแล้วเนาะ มาเนอะเจ้า ย่างปลาสาเกเจ้า <laughs> มีปลาสาเกเนาะ ปลาสาเกเกลือซื้อมาเจ้าจะตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้แหละ เอาไปเลือกเอาอีกอะ แล้วก็มีหมูสองชิ้น หมูแห้งเนาะ แล้วก็มีปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง เอาปนปนกันเจ้า กินหลายๆอย่างเนาะ <coughs> ปลาหมึกนี่จะสุกก่อนนะนี่นะ บางบาง ซื้อมาตากเองเจ้าปลาหมึกอะ เขาซื้อสดๆมาเขามาตากเอง มันจะได้ถูกหน่อยหนู เอามาย่างเพียงสามตัว อยู่หลังบ้าน <laughs> ย่างปลาสาเกเจ้า มานะเจ้าไผ่สอบกินปลาย่างจิ้นย่างมาทางนี้นะเจ้า ถ้าไผ่มาสอบก็บัดเป็นย่าง ขอเฮือผ่านไปเนอ ของแบบนี้บังคับกันมาได้เนาะ อยู่คนละประเทศ กับข้าวก็ก็มาใจเหมือนกันเนาะ กับข้าวกับปลาก็ทำไม่เหมือนกัน <coughs> แปลกปีนี้ประเทศญี่ปุ่นมันจะได้มาหนาว เดือน เดือนสิบผ่านไปแล้วนะเนี่ย ยังใส่เสื้อบางๆตังไหนอยู่เลย อืม แปลกบ่หนาว เดินไปถ่ายคลิปกลางคืนนะ โอ้ แต่ว่านี่นะ ใส่เสื้อสองตัวไป โอ้ เหงื่อแตกเลย เดินน่ะนะ ลองดูอีแน่ ก็ออกไปอยู่ระเบียงก็เห็นมันอากาศเย็นๆ ใส่เสื้อสองตัวไป โอ้ เดิน แปลว่า โอ้ ปัจจัยสักกำ เป็นว่าฮ้อนไปเหีย อืม สุกแล้วก็เอาวางไว้บนด้วยก่อนเจ้า ปลาหมึกแห้ง ปลาสาเกนี่ซื้อแบบเป็นมักเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วทีนี้เวลาเอามาย่างไอ้กับปลาสดๆเป็นมักเกลือนั่นนะ เอามาย่างมันจะติดกระทะ ป้าดาวก็เอาไปตากแดดเนี่ยสองแดด คือมันแห้งยาวๆเอามาตากเอามาย่าง มันจะบะเละ ป้าดาวบ่อยากเอาไปทอดเพราะมันเป็นน้ำมัน แล้วก็เป็นข้าวแป้ง เวลาเอาไปทอด ต้องเอาไปทาข้าวแป้งแหมอยู่มั้งเนาะ ป้าดาวสอบย่าง คนญี่ปุ่นเป็นสอบย่างกันเจ้า ปลาสาเกนี่นะ ปลาทุกอย่างเป็นจะย่าง ทาเกลือย่างขาย ส่วนมากเลยนะ เป็นที่ทอดขายนะ ประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นจะใจวิธีทาเกลือย่าง นี่เหรอ ป้าดาวซื้อมานี่เหรอ เป็นจะตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ย เอาใส่แพ็คขาย อันนี้นะ กับปลาสาเกนี่นะเจ้า สี่ชิ้นนี่นะ ร้อยปลายบ้านเฮานั่นเนี่ย ร้อยสี่สิบกว่าบาท ร้อยห้าสิบกว่าบาทก่อนนั้นนะ สี่ชิ้นเนี่ย จะว่าถูกๆนะ ของอะอย่างก็แพงเนาะ แต่ก็ยังดีกว่า เพราะว่าประเทศเปิ่นค่าครองชีพมันสูง แล้วก็รายได้มันก็สูง มันบ่เหมือนกันเนาะ รายได้แปลงอีเนี่ยต่อวันนั่นนะ เปิ่นก็แปลงตามเงินเปิ่นเนาะ <coughs> ย่างหมูสองชิ้น คนละชิ้นก็พอละ อยู่สองคนเนาะ โอ้ ตัดนี่ตัดกลางมันก่อนนะเนี่ย ล้ำขนาดเนี่ย อร่อย อร่อย เอาปลาหมึกออกมาก่อน มันจะไหม้ ยังจะย่างปลาแหมตัวก่อนนั่นน่ะ อันนี้มันใส่ได้มันได้มันหูในนี่ <coughs> แล้วก็เอาใส่ที่หลัง ไอ้ย่างต่างหากแล้วนะปลาตัวนั้นมันยาว ซื้อมาทำมาย่างกันดูเจ้า อากาศเย็นๆกินกับข้าวเหนียวเนาะ <coughs> ป้าดาวก็ซื้อมาหันข้าวเหนียวว่าแต่อันบ่ได้นึ่ง บ่ได้หุง กินกับข้าวญี่ปุ่นมันก็อร่อยเจ้า ข้าวสวยญี่ปุ่นมันเหมือนคล้ายๆข้าวนึ่งเนาะ โอ้ ขอเปิดเครื่องดูดกันนะเจ้า ลืมไปเนี่ย ลืมไปเจ้าอีกอะ แปลกนะ ของแห้งๆหน่อยเนี่ยเวลาเอามาย่าง มันจะหอมเนาะ ป้าดาวมีน้ำพริกในตู้เจ้า ย่างปลา ย่างปลา <coughs> โอ้ ทางคนบ้านใหม่บ้านเก่า บางครั้งป้าดาวไปเตยหาปะตันเนาะ มามือถือเครื่องเดียวเจ้า ทุกอย่างในมือถือนี่หมด บางครั้งกลางวันออกไปซื้อกับข้าวหลวดถ่ายคลิปเนี่ย บางทีก็กลางวันก็ถ่ายคลิป กลัวจะไปหาเพื่อนๆ แต่ก็ไปทันอยู่นะ ส่วนมากป้าดาวจะไปหาก่อนหนุ่มซ้ำมาเนาะ รอนะเจ้าคนบ้านใหม่อ่ะ ถ้ารอบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างเนาะ จะว่ามาหาวันนี้ปุ๊บ จะคือป้าดาวไปหาทันทีเป็นไปบ่ได้เนาะ บางคนเป็น เป็นสามอาทิตย์พุ่นนะป้าดาวไปเจอคนใส่เลย ยังหยำเหลือเป็นเกือบสิบกว่าคลิปด้านหลังนะ ป้าดาวบ่ได้ตอบนะ คนบ้านใหม่นั่นนะ มันไปต้องไปเข้าหลังบ้านว่าเจ้า โอ้ กดขึ้นมายากขนาดเลย มือถือนี่นะ นอกเหนือกดกระดิ่งคือป้าดาวก่อน ถ้าอยากได้แต้ๆนะ มันจะลอยขึ้นมาที่สองกด นั่นแหละเนาะ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ปลาสาเกเนาะ ปลาแซลมอน ป้าดาวเอาตั้งหน้าตั้ง ตั้งนี่มันขึ้นมาเนาะ มีหมูสองชิ้น มีปลาหมึกสามตัว มีปลาสาเกสี่ชิ้น แต่ประเทศญี่ปุ่นเปิ้นจะฮ้องปลาสาเกย่างเนาะ เห็นป้าป้าเปิ้นฮ้องว่าแบบนี้แหละ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเน้อ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ